ในวิชานี้ก็จะเป็นวิชาการพูดในที่สาธารณะและการพัฒนาบุคลิกภาพนะครับ ซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยก็มีความสำคัญในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะ บุคคลที่อยากจะเป็นผู้นำขององค์กร หรือองค์กรในระดับมาจุลภาค รวมไปถึงองค์กรระดับมหภาค การจะพูดแล้ว ผู้คนผู้ฟังประทับใจนะครับ ตราตรึงใจสะกดให้ ทุกท่านผู้ชมในแต่ละท่านเนี่ยครับตั้งใจที่จะฟังเรา ตั้งใจที่จะรับฟังแนวคิดของเรา สิ่งต่างๆเหล่านี้มันล้วนผ่านการฝึกฝน ยกตัวอย่างในการสื่อสารนะครับ ไม่ว่ากรณีที่ผมจะเป็นผู้ส่งเองไปยังผู้รับ เพราะฉะนั้นผู้ส่งกับผู้รับก็ต้องมีภูมิหลังลักษณะสังคมวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกัน ตัวเนื้อสารที่จะส่งไปก็ต้องเป็นเนื้อสารที่สั้นกระชับฉับไวและเข้าใจง่าย รวมถึงช่องทางการสื่อสารที่เราจะเลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ หรือจะเป็นช่องทางในสมัยก่อน หรือเป็นช่องทางแบบ man to man ตัวต่อตัวก็ได้ เพราะนั้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ฟัง เข้าใจเราและตั้งใจฟังแล้วนำสิ่งที่เราสื่อสารออกไปถ่ายทอดได้ตรงตามกระบวนการของเนื้อสารนั่นก็ย่อมแสดงให้เห็นว่าการพูดในที่สาธารณะของผู้พูดท่านสำเร็จในเรื่องของการสื่อสารแล้ว เพราะนั้นแล้ว อยากจะแนะนำให้สำหรับผู้ที่อยากจะเป็นผู้นำของหน่วยงาน หรือ ผู้นำในที่สาธารณะต่างๆนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความประทับใจเมื่อแรกพบนะครับ ที่เมื่อท่านได้กล่าว พูดปราศัยหรือสุนทรพจน์อะไรต่างๆออกไปแล้ว ประชาชน ให้การยอมรับรับฟัง และก็นำไป ขยายต่อนำไปพูดต่อ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับที่เป็น feedback สะท้อนออกมานั่นย่อมแสดงว่าท่านเป็นคนที่บุคคลที่น่าสนใจ ต่อสาธารณชนแล้วนะครับ ทุกคำพูดของท่านไม่ว่าจะเป็นระบบคิดหรือวาทกรรมที่ท่านพูดไป ล้วนจะผ่านหูและผ่านสายตาของสาธารณชนทั้งสิ้นครับผม